เอาแล้ววันนี้เรามากับ Herobrine Mansion ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้โอ้ย
ใช่แล้วครับ
เออ มาก้าเล่นกัน อะไรเนี่ย Allow Fly
ไม่นี่มันใน setting อะ
อ้าวเหรอ
เออเซตไปแล้ว ไป
เล่นเป็นอะไรดี
เออ command block ยังไงเนี่ย ช่างเถอะ
ไม่
ปล่อย
เดี๋ยวมันให้เลือกเดี๋ยวมันบอกให้เลือกว่า
ไป
easy normal hard
normal ป่ะ
เฮ้ยเราอินดี้เรา normal ดีกว่า
เออ ไป
ไม่เอา easy
เอ้ย ไม่ได้แล้วมั้ง
เออช่างแม่ง
ประตูเปิดแล้ว
Dummy tutorial test
เดี๋ยว boss dummy กดปุ่ม กดเลย กดเลย
กดดิมึงกดดิ
กดแล้วอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย อุ้ย
โอ้
อะไรวะ
สู้สู้มันให้สู้
เฮ้ยสุดยอด
มีทดสอบกันด้วย อุ้ยมันตายยากมากเลย เออ
เอ้ยได้ music disc
เปิดเลย เปิดเลย
นะ
รู้สึกว่าไออัปเดตใหม่นี่มันเอาอะไรมาหลายอย่างมากเลยเนี่ย
เออใช่เป็นงานสุดยอดไปล่ะ
เมื่อกี้กดปุ่มก็ teleport สงสัย command block แน่เลย
โอ้โหเป็น quest เว้ย
ส่งมาครึ่งหนึ่งดิ
อ่ะครึ่งนึง
จะได้อ่านมั่ง
อ่ะเอาไป3อันเกินครึ่งไปหน่อยแป๊บนึงขออ่านนี่เขาได้ quest หนึ่ง
เขาได้ quest หนึ่งเหมือนกัน
เซฟ
เฮ้ย มัน quest หนึ่งหมดเลยนี่ว่า
เอาเหรอ
เออ
เอาชิบหาย
มันเอาไว้เล่นสี่คนไง
นี่ end of tutorial
เอ้ย นี่อะไรเนี่ย มันบอก they are hard to kill
เป็นบอส
อ๋อ มันบอกเฉยๆ Get demonic set from boss shop and elite monster เอาเลยป่ะ ไปเลยไหมพร้อม
ไป
ไป กด
ปึ๊บ ปึ๊บ
เย่
โอ้
กล่องหนึ่งกล่องอะไรก็ไม่รู้ เปิดไม่ได้ด้วย
เปิดได้
เออ ได้นี่หว่า สเต็กกับไม้ เออ ดีมี damage บอกด้วยฮะ เอ้ย ใครเอาไปอ่ะ
เฮ้ย กูแก้ผ้า
พูดแป๊บแป๊บ
เฮ้ย เจอกล่องอะไรเก็บด้วยนะ รู้สึกว่าแบบนี้
มีกฎอะไรบ้างป่ะแบบว่าแบบห้ามตีกล่องนู่นกล่องนี่
ไม่มี
ก็พัง
โอ้โห
อะไรอะไรอะไร โอ้โห
คนละตัวคนละตัว
เข้าตัวขวากัน ไม่มีไม่อะไร
โอ้นี่
มันเหมือนไอ้พวก
เออทำไมหน้ามันแปลกๆวะ
เออ texture นี่มั้ง
มีอะไรบอกไม่มี
เอ้ย โคมไฟ เอ้ย เท่ดีว่ะอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวเอาไปทำบ้าง
เออ พูดได้ดีนะ Victor say help us danger something แล้วอยู่ไหน
เฮ้ย
เออ
มันมีแบบพูดอย่างนี้ด้วยเหรอสุดยอดว่ะ
เออก็ command block เออ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเอาไง เอาไง
ฮะจะเหลือเหรอลุย
ช่วยว่ะ
มันมีดาบแต่มันไม่ใช้ว่ะ
อุ้ยใช่อะ
เฮ้ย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  NPC เหรอวะ
มี NPC ในบ้านแน่เลย
ไม่ NPC มันกลายเป็นซอมบี้กูว่า
เอ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อุ้ยดาบพังเลย
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องใช้ ยางผ่านศึกว่ะ
เอ้ยมีดาบอีกอัน
เฮ้ยก้ากูว่าเราต้องใช้ยา
เอ้ยเฮ้ยทำไมหน้าเหมือนอาเบะเลยวะเนี่ย
<laughs> ไอ้ก้ากูว่าเราต้องใช้
เอ้ย มี stone sword
เฮ้ยฟังก่อนดิ
เอาไปเลย
กูว่าเราต้องใช้ยางผ่านศึกว่ะ
มีเนื้อเน่าเก็บไว้ก่อน
เฮ้ยไอ้ก้ากูว่าเราต้องใช้ยางผ่านศึกว่ะ
อะไรวะ
ยางลบ
อืม
ง่า งงเลยดิ
มีดาบนั่นแหละพี่ดูดิกอดกันด้วยน่ะ
โอ้ อาเบโอ้โห
ไปเถอะไม่อยากดูมัน
แฟตเก
โฮโมมาก
แล้วเราช่วยมันทำไมวะ
เดี๋ยวมันเป็น quest หนึ่งนี่หว่าอ่านดิ
อ๋อ
Save Victor and his friend
แสดงว่าไอ้เฮียนี่คือวิกเตอร์
อ๋อ quest สองไปที่หลุมศพหา Skeleton King
เดี๋ยวนะ Skeleton King
อ่า
รู้สึกชื่อมันเหมือนใน .A ไงไม่รู้อ่ะ
ใช่ไง
เฮ้ย
ก็มันบอกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ โห map ใหญ่มากคนทำนี่โคตรเก่งเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยชุดมันบวกชุดมันบวก
เอาไอตัวม่วงเนี่ยฆ่ายากแน่เลย
อาเบะ ครอบครัวอาเบะ
เอ้ยระวังระวัง
เจ๋งได้ชุดเกราะ
จริงอ่ะ
เฮ้ยบวกด้วยของบวกด้วย
เออได้ชุดเกราะเฮ้ยช่วยกันหน่อย
ยอด
กันหน่อยกันหน่อยได้ปีกอ่ะ
เฮ้ยมึงเอาไป
เอ้ยได้รองเท้าปีกนก
อ่ะเฮ้ยมึงเอาไป
ได้เหมือนกันไม่เป็นไร
เอาเอา
โอ้ยอ่ะ นี่
ได้อะไร
จัดการจัดการตัวสุดท้าย
ได้ดาบดาบบวก อุ้ย
เย่
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
มีฮีโร่บาย
นี่อะไรเนี่ย เอาข้าวป่ะ
เฮ้ยกูจะตายแล้วหิว
มีสเต็กเอาป่ะ
อ๋อเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องกูมี
เอ้าทำไมบอก
ไม่รู้กูโหด
กินไปแล้วสเต็กอะ
เรียบร้อยสุดยอดเฮ้ยอะไรอะ
เปล่าเป็นในนั่นเฉย เอ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้ไม่ Some kind of magic is blocking the door มีพลังงานบางอย่างกำลังปิดกั้นประตูไม่ให้เราเข้า
ต้องไปหลุมศพก่อน
หลุมศพอยู่ไหนครับ
เอ้ยทำไมมันฆ่าง่าย
แล้วหลุมศพมันอยู่ไหนนะครับเนี่ย
ก็มันบอกให้ไปคลิป
เฮ้ย
อะไร
ดาบเพชร
เอ้ยจริงอะมาจากไหนอะ
ไม่รู้กูได้มา
ไอคนเมื่อกี้ใช่ไหมเห็นแล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าไง
เฮ้ยเอานี่ เฮ้ยเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไปแลกกันอ่ะ
ดาบอะไร iron ป่ะ
เออกูบวกด้วย
บอลรีไซเลน เฮ้ยเจ๋งมันเนี่ย custom ได้ทุกอย่างเลย เฮ้ยรอด้วยใจเย็น
เออ
เอ้ยนี่แน่เลยเนี่ยหลุมศพแน่เลยเนี่ย
ไหน
ไม่รู้นะ ลองเดินไปเรื่อยๆก่อนไหม
เออเดินไปเรื่อยๆก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออ่าน quest log ก่อนจะได้รู้ อย่าวิ่งเยอะนะพยายามเก็บพลังไว้
โอ้ย
โอ้ย นั่น Skeleton King ใช่ไหม
อ่า
เอ้ยไม่ใช่มาพูดผิดไอ้ skeleton เฉย
นี่ไงนี่ไงโอ้โหหาตั้งนาน
ๆอยู่ข้างหน้าใช่ไหมน่ะ
อยู่เนี่ย
ว่าละ เมื่อกี้เดินมาทางขวานิดเดียวก็เจอแล้วเนี่ย
เออมึงเดินอ้อมทำติ่งอะไรวะเนี่ย
ทำไมเราโง่อยู่วะเนี่ย โหก็ โคตรอึดเลย ธนูเต็มตัวเลยกด E ดูดิ นี่เหมือนในพวกคุมหลุมศพเลย
อาจจะมีพลังงานหรือวิญญาณซ่อน อยู่
Skeleton King should be in here. I'm sure he know about Herobrine Mansion.
มันอาจจะมีพลังงานหรือวิญญาณซ่อนอยู่ก็เป็นได้
ลงทางไหนดีจ๊ะ Oops
เฮ้ย
It's a trap.
เอาไปเอาไปเอาไป
อะไรให้อะไร อะไรอะ อะไรวะอ๋อหมวก หมวกกับไอ้ skin กันนี่มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยกูโดนธนูยิง เต็มตัวเลย
เต็มตัว มี item อะไรในนั้น
มียาเอาไปเอายาไป
regen
ว้าว
อุ้ยตกใจหมดเลย เอ้ยมัน spawn นี่หว่า
เฮ้ยแครอท เฮ้ยได้แครอท
รีบกดรีบกดเร็ว
กด โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะประตูเปิดเย้ประตูเปิดเท่
เทพปิดไหมไม่ต้องปิดไม่ได้หรอก ธนูทิโนมองมาที่หัวดิ ธนูอยู่ที่หัว
แม่ง
เฮ้ยเอ้ยระวังระวังระวังมันอาจจะมีกับดัก
อาจจะมีพลังงานหรือวิญญาณซ่อนอยู่ก็เป็นได้
เฮ้ยขวาแล้วติดอ่ะ
เอา เฮ้ยอ๋อนี่ไงมันมีให้เหยียบไปเหยียบฝั่งนู้นดิ
เดี๋ยวที่เหยียบ
หนึ่งสอง
โอ้โหนั่น มันเป็นกับดักจริงๆทำไมเราโง่อย่างนี้วะเนี่ยเมื่อกี้ประตูก็เปิดได้นะ
เจริญเธอโยม
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
อ๋อ
ช่วยด้วย ไอ้ผีหน้าเบะเนี่ย ขอบคุณฮีโร่บายมากเลยเนี่ย
ฮีโร่บาย อะไรอะ Skeleton King Skeleton King ได้ตื่นขึ้นมาแล้วเจ้าพวกแขกทั้งหลายกูไม่
Wake up เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรกินมาจะตายแล้วใช้ยากแล้ว
กูไม่ใช่ กูไม่ใช่แขก
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยได้ chestplate หมดละ
อะไรเช็ดเป็ด
เดี๋ยวมาช่วยแล้วมาช่วย
อะไรเช็ดเป็ด
ไอ้เกาะ
ไม่
ไม่เป็นไร TP มาด่วนเลย เต็มห้องเลย เวล5เนี่ย กระดูกกระดูกกระดูก
เฮ้ย มีทางมีทาง เฮ
เอ้ย้โอ้ยนั่นตกเลย
ย
ไปช่วย
ไม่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 เอาเนี่ย
ไม่ยอมโว้ย เอ้ยมีดาบอันเดียวที่เขาใช้อยู่เลยขอแล้ว แกใช้ diamond อยู่นี่หว่าเอามาเหอะ
เอา diamond ไป กูคนดีกูให้ของ
มัน โอ้โหนี่คุกแน่เลย
แล้วเราก็ได้ของที่ดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว เอางี้ดีกว่ามาดูออกมาดูข้างนอก เราจะเอายังไงช่วยบอกนะครับ
ฮะทำไม
ดูดิเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยสวิตช์อะไรเนี่ย
อย่ากดมั่วนะเดี๋ยวมันล่วงอีก เอ้ยได้อะไรก็ไม่รู้ใน
ไม่
chestplate อันใหม่7 armor เอาป่ะเอาป่ะ
อะไรเช็ด อะไรเช็ดเป็ด
เนี่ย อ่ะดูดิ
ไม่เอาเอากางเกงกางเกงไม่มี
ไอ เอ้ยโอ้ย นี่มันชั้น void stone แน่นะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างมองมาช่วยข้างล่างก่อน เฮ้ยทำไมมันมืดเงี้ย
เออกูก็มืด ไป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 มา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 
วอย เมื่อกี้อะไรแน่นอนชัวร์ป้าบ
นี่เออมานี่เหอะมา นี่ไง มันให้เหยียบ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แก๊สแก๊สแก๊ส
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามองอย่ามอง
เอ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ
อ้า
ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เนี่ย
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
ไม่มันบอกให้หาทางออกจริงๆห้องมันเล็กนิดเดียวเว้ยจำได้
เหรอ เอางี้มองพื้นไว้ก่อนดีกว่า
มองพื้นมองพื้นเฮ้ย เฮ้ยเจ๋งกูกลับมาทางเดิม
เอ้ยเอา จบข่าวเลย
เฮ้ยเร็วๆทีพีมาเลยทีพีมาเลย
แป๊บนึง TP ไม่ได้ไม่ได้ออฟอ่ะอ๋อมันเกิดตรงนี้นี่หว่าเนี่ย
เอาเหรอ
เอ้ยมี checkpoint เขามองเห็นห้องละ อ้าว มองเห็นห้องแป๊บเดียว มันก็ไม่เล็กนะ
มันเล็กเว้ย
ไม่เล็กดูเมื่อกี้เห็นเรา
ไม่ผมไม่เล็กนะครับ
เออ
เออ
เอ้ยเดินรอกันด้วยมองพื้นด้วย
ให้กูมองพื้นอยู่
มองพื้นมันมี
เฮ้ยเจอแล้วเจอทางออกแล้ว
เหรอ เอ้ยเจอแล้วเหมือนกัน โอ้ย โอ้เบื่อ
อะไรวะ โอ้โหสว่างโล่ง
เอางี้โอ้ยมาแล้ว
ว้า
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเรียกไอ้ตัวเล็กอีกมินเนี่ยน
จ้า จ้า
ช่วยกันช่วยกัน
จ้า
คลิกรัวๆเลยคลิกรัวๆ
เนี่ยเป็นไงโหดปะล่ะ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วซวยแล้ว ฟาดไปเรื่อยๆฟาดไปเรื่อย
เออเออ
ๆฟาดไปเรื่อยๆเร็วๆๆให้มันขึ้นไปข้างบนอีก
วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้
เฮ้ยแกจัดการในมินเนี่ยนมานะ
วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นิ้วจะหักแล้วเนี่ยช่วยหน่อย
โอ้ยอย่าบอกแต่มึงเลยกูก็นิ้วจะหักแล้ว ได้เสียงกดเมาส์เนี่ยแกะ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 
เอ้ยในที่สุดมันบอกให้เอากล่อง
เฮ้ย <laughs> ของเข้าตัวหมดเลยเอาไปเอาไปนี่
เอ้ยเขาได้เหมือนกันเขาได้ไอ้ชุดเกราะของมันอะ
เอาไป
ไม่เอาไม่เอา golden helmet เอาไปเถอะมันทุเรศ
เฮ้ยมันสวยอ่ะ
มันบอกให้เอาไอ้นั่นไปเปิดอะได้ music disc ป่ะ
เออกูได้ music disc
เออมันบอกให้เอาไปเปิดใน jukebox ไอ้กล่องอยู่ไหนวะเนี่ย
เปิดไหนวะ
เนี่ย เอาล่ะ แล้วไงอุ้ยอะไรวะเนี่ย เอิ่ม
อะไรอะไร
เขาออกมาข้างนอกแล้วอะ
เฮ้ย วายกระตุกโอ้ย
ไปเข้าไปในแมนชั่นด่วน
ไหนวะ
เกลียดมากเวลาฝนตก
ฝนจะตกทางร้อนหนาวจนทนได้นี้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแมนชั่น
เฮ้ยมันมีร้านขายของอ่ะ
เอาละ ก้าวแรกสู่แมนชั่น ลุย
เฮ้ยมันมีร้านขายของมีร้านขายของอยู่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยก้าวแรกสู่แมนชั่นลุย
เฮ้ย